มาที่ประเด็นของพี่วินกันบ้างคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ ทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะนางสาวรัชดาธนาดิเรกนะคะเปิดเผยตามที่รัฐบาลได้เห็นชอบถึง สิบสาม มาตรการเพื่อที่จะบรรเทาค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะสถานการณ์พลังงานด้วยนะคะที่ขยับตัวสูงขึ้นมุ่งเน้นเรื่องของเอ่อกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะคะซึ่งในมาตรการที่เริ่มใช้สิทธิ์วันนี้เนี่ยก็คือโครงการบรรเทาผลกระทบราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินค่ะสำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะนะคะเป็นการให้ส่วนลดแก่ผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างที่มีใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์สาธารณะก็คือพี่วินมอเตอร์ไซค์ต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากกรมการขนส่งทางบกตอนนี้มีจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่น เอ่อขออภัย หนึ่งแสนหกพันหกร้อยห้าสิบห้า รายค่ะโดยได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือค่าน้ำมันไม่เกิน ห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน
อืม
และไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนรวมทั้งหมดเนี่ยสามเดือนนะคะตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปถึงกรกฎาคมนะคะเพื่อที่จะไม่ปรับขึ้นโดย
ค่าโดยสาร
ค่าโดยสารให้กระทบกับเรานะคนใช้บริการนี่แหละ
อืม คนที่ใช้วินมอเตอร์ไซค์อืม นะคะ
ตอนนี้เขาก็ยังไม่ให้มีการปรับขึ้นราคาอะไรแต่อย่างใดนะคะ
ค่ะ ทีนี้มาดูกันหน่อยค่ะ สำหรับสิทธิ์นะคะ วิธีการรับสิทธิ์นั้นทำง่ายๆค่ะ คนที่เป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์นี่แหละนะคะพี่วินมอเตอร์ไซค์นะ
ค่ะ
ถ้าฟังอยู่ ถ้าเข้าเกณฑ์เนี่ยก็ไปกดยืนยันสิทธิ์ได้เลยค่ะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน "เป๋าตังค์เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะ
ใช
ใครไม่มีก็ไปโหลดแอป
่
"เป๋าตังค์ได้นะคะ แบนเนอร์สิทธิวินเซฟนะคะ สถานีบริการน้ำมันคือปั๊มน้ำมันเนี่ยก็สามารถกดยืนยันสิทธิ์เหมือนกัน ใครที่เข้าร่วมโครงการปั๊มไหนที่เข้าร่วมโครงการ ก็เข้าไปในแอปพลิเคชันถุงเงิน และเริ่มใช้สิทธิ์ได้นะคะ ตั้งแต่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ปั๊มน้ำมันที่ใช้ เอ่อ เข้าร่วมโครงการ เพราะฉะนั้นใครใช้สิทธิ์แล้วก็ใช้ง่ายๆเหมือนคนละครึ่งแหละ คือวันหนึ่งไม่เกิน ห้าสิบ บาท
ใช
ใช้ได้เดือนหนึ่งเนี่ยต่อคนนะ
่
สองร้อยห้าสิบ บาท
ไม่เกิน
ท่านใช้ไปเลยนะคะ สาม เดือน ก็ประหยัดไปได้เดือนละ สองร้อยห้าสิบ ละกัน